สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติค่ะ รายการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์กับสถานีโทรทัศน์ TNN2 โดยเป็นการนำเสนอแนวความคิดของคณะนักศึกษาวิทยาลัยการป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 64 นะคะ เราขอเป็นอีกพลังค่ะ ในการช่วยพัฒนาประเทศนะคะ วันนี้ดิฉันชยานันท์ เตียตการชัย ขอรับหน้าที่ในการดำเนินรายการในวันนี้นะคะ และวันนี้ค่ะ เราได้รับเกียรติจากคุณสุนภาเจริญเวชการนะคะ ท่านเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัท ดีไลท์พลัส นะคะ และอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ ท่านยังเป็นรองประธานอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครด้วยค่ะ วันนี้นะคะ คุณสุนภานะคะ จะมาร่วมกันคิดเพื่อชาตินะคะ ในประเด็นหญิงแกร่งในวงการเหล็กหมื่นล้านนะคะ ดิฉันขอต้อนรับคุณสุนภาเจริญเวชการสู่รายการคิดเพื่อชาติค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตามธรรมเนียมของเรานะคะ พี่เล็กเป็นอีกความภูมิใจหนึ่งของเรานะคะ คุณสุนภาหรือพี่เล็กเนี่ยนะคะ เป็นนักศึกษาวปอรุ่น 64 เหมือนกันนะคะ และในธรรมเนียมของเราเนี่ยค่ะ เราจะเรียกทุกคนว่าพี่ เพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตเรียกคุณสุนภาว่าพี่เล็กนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ พี่เล็กคะ ทราบมาว่า พี่เล็กเนี่ยเรียนจบไทย แล้วก็ไปต่อปริญญาโท
อืม
MBA เนอะสมัยเราต้องมี MBA ใช่ไหมคะไปต่อ
ค่ะค่ะค่ะ
MBA ที่อเมริกา นะคะ
ค่ะ
แล้วพอต่อ MBA เสร็จกลับมาก็ทำงานสาย Finance มาตลอดเลย สายการเงินมาตลอดเลย ทั้งส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทต่างชาติด้วยบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ วันดีคืนดี พลิกบทบาทจากเป็นมือปืนรับจ้างเลย มาเป็นเจ้าของธุรกิจ พี่เล็กช่วยเล่าให้เราฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเป็นจุดเปลี่ยนนะคะจนกระทั่งมี
ค่ะ
Delight Plus วันนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะก็หลังจากเรียนจบปริญญาตรีที่เมืองไทย พี่เล็กก็ไปต่อ Finance ค่ะที่มหาวิทยาลัย Youngstown State University อยู่ที่โอไฮโออเมริกาค่ะ แล้วก็ คือเรียนจบปริญญาตรีเนี่ยเราแต่งงานก่อนแล้วก็ไปเรียนพร้อมกับสามีที่อเมริกาค่ะ
พี่อาร์มนั่นเอง
ค่ะก็เป็นวปอนกยูงรุ่น63ค่ะ
รุ่นพี่ค่ะ
<chuckles> ค่ะค่ะค่ะหลังจากนั้นก็เป็นผู้บริหารมืออาชีพตาม
<laughs> ค่ะ
เริ่มไต่เต้าตั้งแต่ ผู้จัดการฝ่ายบัญชี Director ฝ่ายบัญชีแล้วก็จนเป็น CFO Chief of Finance เป็นผู้บริหารประธานบริหารฝ่ายการเงินและบัญชีค่ะ จนเราได้มาคิดว่าทุกครั้งเวลาย้ายบริษัท assignment แรกก็คือการ restructuring เราต้องเอาคนออกจากบริษัททุกครั้ง แล้วก็มานึกถึงตัวเองว่าถ้าเราอายุ 40 ปลายๆ เราก็จะต้องเจอประเด็นนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลืย
อ ม
เหมือนทุบหม้อข้าวเมืองจันทร์
ค่ะ
พุงแตกเราลาออกโดยทิ้งรายได้เดือนละประมาณ 600,000 จากเงินเดือนของ2คน มาตั้งบริษัท ดีไลท์พลัส ค่ะ
แต่วันนี้คือเป็นหมื่นล้าน
ค่ะ
นะคะ
แล้วก็มาไกลเกินฝันค่ะ
ว้าว
อย่างจากวันที่เราลาออกจากบริษัทค่ะ
นี่ฟังแล้วขนลุกเลยนะคะ จะมีสักกี่คนคะที่ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องยอมรับจริงๆ พี่เล็กคะสรุปเสร็จสรรพแล้วนี่ถึง 15 ปีแล้วยังคะดีไลท์พลัส
อือฮึ ค่ะประมาณ 15 ปีค่ะ แต่เราทำจริงๆประมาณ 10 ปี เพราะว่าระหว่างที่เราเปิดบริษัทเนี่ย เราใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ทำงานค่ะ หลังจาก
อ๋อ
คือเราต้อง test ก่อนว่าไม่มีเงินเดือนประจำแล้วเราสามารถ survival ได้หรือเปล่า หลังจากนั้นก็ประมาณ 10 ปีที่เราทำจริงจังในบริษัท Delight Plus ค่ะ
อันนี้นี่เป็นเคล็ดลับให้กับพวกเราเลยนะคะ ที่ตัดสินใจจะเป็นผู้ประกอบการนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะทำอะไรที่เป็นคู่ขนานกันนะคะ แล้วก็ถอยออกแล้วก็สปินไปนะคะโอ้เจ๋งมากเลยค่ะพี่เล็กค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่เล็กค่ะ 15 ปีหรือ 10 ปีที่ผ่านมา แน่นอนค่ะ พี่เล็กจะต้องเจอวิกฤต จะเป็นวิกฤตในประเทศไทยหรือวิกฤตในระดับโลกก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มรสุมแต่ละลูกที่ผ่านมา
ค่ะ
พี่เล็กฟันฝ่ามันออกไปได้ยังไงคะ
ค่ะ
ตรงนี้อยากจะให้พี่เล็กช่วยขยี้ให้พวกเราฟังนิดนึงนะคะ
ค่ะ ก็มรสุมที่หนักหน่วงครั้งนั้นก็คือปี 2557 นะคะ ที่มีกีฬาสีของเมืองไทย
อันนั้นนี่ อ๋อ
ก็ช่วงนั้นเป็นทำกระเบื้อง เราเป็นผู้นำเข้ากระเบื้องให้ Modern Trade ของทุก Modern Trade ในประเทศไทยประมาณ
ค่ะ
7 เจ้า ก็ SCG Home Pro Home Mart Global House เป็นลูกค้าเราหมด
ค่ะ
เราทำกระเบื้อง OEM ให้เขานะคะ ค่ะคนก็จะเราเป็นอยู่เบื้องหลัง
อ๋อ
ทีนี้พอเกิดกีฬาสีเมืองไทยในปี 57 เนี่ย เราก็ลูกค้าก็จะจ่ายเงินเราช้าลงเพราะมันเป็นเครดิต เราเคยโดนลูกค้าเจ้าหนึ่งโฮเงินเราไว้ 300 ล้าน 6 เดือน เราก็เริ่มหมุนตัวไม่ทันแหละ เราก็ต้องทำทุกวิถีทางว่าทำยังไงก็ถามลูกค้าว่าติดขัดตรงไหน ทำยังไงเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ ลูกค้าก็บอกอยากจะขอ retention ไว้ 1% คือ 3 ล้าน ตัดสินใจวินาทีนั้นเลย เพื่อที่จะเอาเงิน
อืม
297 ล้านกลับมา ก็วันนั้นก็เป็นวันที่แก้ไขวิกฤตได้
โอ้โฮ เก่งมากเลยค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาดูว่าการขายกระเบื้องเราเป็นผู้นำเข้ากระเบื้องอันดับ2ของประเทศ เราเจอวิกฤตที่ว่าลูกค้าโฮเงินเพราะว่ากระเบื้องเนี่ยในตลาดทุกคนเขาขายเป็นเครดิตหมด แล้วเรามีลูกค้าเจ้าหนึ่ง ให้เรานำเข้าเหล็กให้แล้วก็นำเข้าเหล็กพอทำไปสักระยะหนึ่งเขาเริ่มติดขัดไม่มารับสินค้ามูลค่าก็หลายร้อยล้านอยู่เราก็เลย ต้องนำเหล็กตัวเนี้ยขายเองโดยเกิดมาในชีวิตเราไม่เคยขายของเลยทั้งชีวิตเพราะว่า อยู่บัญชีและไฟแนนซ์ส่วนสามีก็อยู่สาย
ค่ะ
PL Engineer เลยเพราะฉะนั้นเราขายของเราทำ OEM เรามีลูกค้าแค่7เจ้าเท่านั้นตอนเราทำกระเบื้อง แล้วมีลูกค้าเจ้าหนึ่งให้เราทำลองนำเข้าเหล็กเข้ามาแล้วเขาไม่มารับเหล็กประมาณหลายร้อยล้านซึ่งเป็นสต็อกของเราเป็น dead stock เราก็เลยลองตัดสินใจเรียก
โอ้
คนที่ ขายเหล็กมาคุยกัน เราสามารถขายเหล็กหลายร้อยล้านได้ภายในครึ่งชั่วโมงทีนี้เราก็ กระหยิ่มใจแล้วว่าเหล็กเราก็ทำได้แต่เราก็ยังมีเสียวๆเพราะเราไม่เคยขายไปสู่ user เองเลย
อืม ค่ะ ค่ะ แต่เห็น potential ละ
เป็นเห็น potential แล้วเพราะว่าเหล็กของเราคือเรามาขายเหล็กเขาเรียกเหล็กม้วนอลูซิงค่ะ
อ่าฮะ
ลูกค้าของเราจะเป็นโรงเหล็กไม่ใช่แบบคน consumer ตามบ้านจะเป็นโรงรีดหลังคาเหล็ก
อืม ค่ะ
ซื้อเหล็กเราเพื่อไปรีดเป็นหลังคาเมทัลชีทค่ะ
ก็คือเมทัลชีทที่ตอนนี้ทำหลังคากันนะคะค่ะ
ค่ะที่ตอนนี้กำลังฮิตกันทั่วประเทศ
เดี๋ยวนะคะพี่เล็กค่ะ
ค่ะ
Delight Plus นี่เป็นเจ้าใหญ่ที่สุดในการ Import
เจ้าเบอร์อันดับ 1 ค่ะเมื่อย่าง
Metal Sheet ใช่ไหมคะ
ตอนทำกระเบื้องเนี่ยเป็นผู้นำเข้าอันดับ2ของประเทศแต่พอเราย้ายมาภายใน1ปีเราค่อยๆ
ค่ะ
move on จากกระเบื้องมาเป็นเหล็กภายในปีที่2ย่างปีที่2เราก็เป็นผู้นำเข้าเหล็กอันดับ1ของประเทศค่ะ
กระเบื้อง ไปเป็นเหล็ก ค่ะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ ไม่เคยทำอะไรที่เล็กๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าต่ำกว่าเบอร์2ไม่ทำค่ะนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ จึงได้ชื่อว่าเป็นหญิงเหล็กใจแกร่งนะคะ
ค่ะ
พี่เล็กค่ะ การที่ได้ฉายาเนี่ยหญิงเหล็กหัวใจแกร่งเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าพี่เล็กต้องมีจุดเด่นอะไรแน่ๆเลย ที่คนรอบข้างทุกคนเห็นตรงจุดนี้
ค่ะ ค่ะ
พี่เล็กคิดว่าเป็นเพราะอะไรคะ
ค่ะประการแรกในการบริหารบริษัทเนี่ยเราก็ต้องมี vision เพราะโลกปัจจุบันทุกวันเนี่ย หมุนเร็วมากในทุกวินาทีเพราะฉะนั้นการใฝ่คว้าหาความรู้ แล้วก็การพัฒนาบริษัททุกจุด ลูกน้องของเราจะมี job description ประจำตัวแล้วก็มี KPI ประจำตัวแล้วก็ในทุก process ทุก product ของเราอ่ะก็จะต้องมี KPI ประจำตัวของทุกคนเพราะฉะนั้นเมื่อทุกคนเป็นฟันเฟืองมันก็จะ ไปได้แล้วข้อ2ก็ต้องมี trust มี trust ก็คือการที่เราจะให้ลูกค้าซื้อเราตลอดไปโดยเป็น เป็น เรื่องนิจสินไม่หนีไปซื้อคู่แข่งเนี่ยเราต้องมี trust ให้ลูกค้า การที่เราจะมี trust ให้ลูกค้าเราก็ต้องมี supply chain ที่ดี supply chain ที่ดีเราก็ไม่ได้มองคนขายเราเป็นแค่ seller แล้วเราเป็น buyer เราจะเป็น strategic planning ด้วยกันทั้งคู่ เราให้เขาเป็น strategic partner ของเรา โดยเรามี commitment ว่าปีหนึ่งเราจะซื้อเขากี่แสนตัน เราก็ทำตามคำพูด แล้วพอเราเป็น VIP ของโรงงานนั้นๆเวลาเราก็ได้ราคาที่ดี แล้วก็ได้รับการเคลมสินค้าหรือมีอะไรติดขัด เราก็ ทำด้วยกัน แล้ว vision อีกอย่างหนึ่งของเราก็คือเราไม่มองเหล็กว่าเป็น commodity เรามองเหล็กเป็น Product เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ Marketing เข้าไปใน Product ตัวนี้ของเราค่ะ หลังจากมี Vision มี Trust ซึ่งต้องทางสองฝ่ายทั้ง
ค่ะ
Trust ทาง Supplier แล้วก็ Trust ทาง Customer นะคะ อันดับที่อย่างที่ 3 เราต้องเป็น Giver ถ้าหัวใจเรามีแต่ ความเป็นผู้ให้ ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราต้องทำสิ่งที่ดีที่สุด ทั้งฝั่ง Supplier และก็ฝั่งลูกค้า อันนี้คิดว่าเป็นจุดเด่นที่ทำให้ ดีไลท์พลัสเติบโตเป็นอันดับหนึ่งของประเทศภายใน 2 ปีค่ะ
โอ้ค่ะอันนี้เป็นเคล็ดลับให้กับทุกท่านเลยนะคะที่เป็นผู้ประกอบการนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
และหญิงแกร่งของเราเนี่ยนะคะก็ยังย้ำอีกค่ะว่าไม่เคยทิ้งปัญหาเลยใช่ไหมคะ
อืม ค่ะใช่ค่ะ
แม้กระทั่งการ restructure หนี้ให้กับลูกค้าเข้าไปติดตามว่าลูกค้ามีอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำเป็นเหมือนกับคู่ค้ากันอย่างที่แบบเป็น partner กันปัญหาเขาคือปัญหาเราโอ้โหอันนี้นี่
ค่ะใช่ๆค่ะ
ถ้าทุกคนคิดได้อย่างนี้นะคะเราก็จะได้มีการเกื้อกูลกันช่วยกัน
อืม ค่ะ ค่ะ เราถือว่าลูกค้าคือครอบครัวของเรา ลูกค้ารวยเราก็รวย เพราะฉะนั้น เราก็ไปจับมือกับ สหพันธ์ SME นำความรู้ต่างๆเนี่ยเข้าไปสอนลูกค้าเลย ไม่ว่าจะเป็นการบริหารสต็อก การบริหารบัญชี การอุดรอยรั่ว internal audit ซึ่งสมัยก่อนลูกค้าคือทำไปเรื่อยๆ แต่ยังไม่รู้บางคนอาจยิ่งทำยิ่งขาดทุนก็ได้ ถ้าไม่ได้คุมบัญชีดีๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
ค่ะ
ทำให้เรามีวันนี้ได้ เพราะว่าเราเป็นผู้ให้ตลอดเวลาค่ะ
คำว่าผู้ให้อะค่ะพี่เล็กค่ะฟังแล้วนี่แบบไม่ได้พูดนะเล่นนะคะขนลุกได้เลยค่ะจริงๆขนลุกเลย
อืมค่ะ ค่ะ
คือแม้กระทั่งการไปให้ความรู้ไปอบรมไปช่วยสมาพันธ์ SME ไทยนะคะในการอบรมให้ความรู้การทำบัญชีนะคะให้ผู้ประกอบการเนี่ยจะได้ทำงานเป็นระบบมากขึ้นล้วนแต่เป็นเรื่องของการให้ทั้งสิ้นแต่ทราบว่าพี่เล็กไม่ใช่ให้แค่เรื่องวิทยาทานอย่างเดียวแต่พี่เล็กเป็นหญิงแกร่งเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งที่สายบุญ
ค่ะ ค่ะ อือฮึค่ะค่ะ อือฮึ อืม อืม ค่ะ ค่ะค่ะ อืม ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่เล็กทำเรื่อง CSR เยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ทำไมคะพี่เล็กอะไรคะเป็น CSR โครงการเด่นๆของ Delight Plus อย่างนี้ก่อน
อือฮึ ค่ะค่ะ อัน นี้ต้องเล่าย้อนไปนิดหนึ่งตั้งแต่กลับมาจากเมืองนอก ก็ทำงานบริษัทฝรั่งใช่ไหมคะเสาร์อาทิตย์ก็ไปเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่มหิดลอินเตอร์สอนภาคภาษาอังกฤษเป็นวิชา
อืม
Business Finance นะคะ
อือฮึ
เลยทำให้ติดกันเป็นผู้ให้เหมือนเราเห็นลูกค้าติดขัดตรงไหนเราก็อยากจะให้เขาผ่านอุปสรรคตรงนั้นไปให้ได้ ส่วน CSR ที่ภูมิใจที่สุดตอนนี้ก็คือโครงการเพื่อน้องท้องอิ่มทำให้โรงเรียนบ้านบางปิ้งค่ะเป็น อยู่ใกล้ๆโรงงานนะคะ
สมุทรสาคร
ค่ะเราให้ทั้งทุนการศึกษาให้ทั้งอาหารกลางวันแล้วก็
ค่ะ
มีการจัดกิจกรรมกีฬาสีอะไรทุกอย่างเวลาเราให้เราก็จะสอนเด็กๆทุกคนว่าวันนี้หนูๆเป็น ผู้รับนะคะต่อไปหนูๆต้องเป็นผู้ให้แล้วความภาคภูมิใจก็คือลูกสาวก็ เป็นผู้ให้ลูกสาวเรียนอยู่ที่อังกฤษค่ะเวลาปิดเทอมกลับมาเดือนหนึ่งเนี่ยจะไม่ไปเที่ยวไหนเลยจะไปสอนหนังสือทุกวัน้
โอ
ค่ะก็
น่าสอนดีไปสอนอะไรคะพี่เล็ก
สอนภาษา สอนภาษาอังกฤษเด็กๆค่ะก็คุยกับลูกสาวว่าลูกสาวกลับมาเดือนหนึ่งเนี่ยไม่สามารถทำให้เด็กๆเก่งภาษาอังกฤษได้หรอก
อืม
แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือลูกสาวจะเป็น idol เป็น inspiration ให้เด็กๆอยากเรียนภาษาอังกฤษ แล้วเพราะว่าภาษาอังกฤษมันเป็นประตูสู่โลกกว้างใช่ไหมคะ
ถูกเลยค่ะแล้วเราก็ชอบกลัวที่จะพูดภาษาอังกฤษ
ค่ะ ค่ะใช่
นะคะแสดงว่าน้องเนมี่มาช่วยเพื่อ
ค่ะทำให้
เรียกว่าปลดล็อก
ปลดล็อกทำให้เขาปลดล็อกแล้วก็ ติวเด็กจนเด็กโรงเรียนบ้านบางปิ้งเนี่ยสามารถไปเล่านิทานภาษาอังกฤษแล้วก็ได้ที่หนึ่งของประเทศไทย
ไม่น่าเชื่อ ที่หนึ่งของประเทศไทยเลยเหรอ
ค่ะอันนี้
เดี๋ยวนะคะเด็กต่างจังหวัด
เด็กต่างจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
บางปิ้ง แล้วมาเล่านิทานเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
แล้วก็ได้ที่หนึ่งของทั้งประเทศไทย
ค่ะ ค่ะอันนี้คือ
ดิฉันก็ขออายค่ะ
<laughs> คือเป็นความภูมิใจที่ว่าเราฝึก
โอ้
เราฝึกลูกเราโดยเราไม่ต้องบอกลูกว่าลูกต้องเป็นผู้ให้นะคะแต่ว่าเขาเห็นจากการกระทำของเราเขาก็เลยรักการเป็นจิตอาสาค่ะก็มีไปสอน
ของแม่
มัคคุเทศก์เด็กๆให้เป็นมัค พูดภาษาอังกฤษด้วยนี่ก็
เออจะได้มาแนะนำเป็นไกด์ท่องเที่ยวชุมชนโอ
แนะนำ ใช่ใช่ค่ะตรงไหนที่เขาช่วยได้เขาก็จะช่วยตลอด
้ โอ้พี่สอนลูกดีค่ะ
ค่ะๆโดยกลับมาเมืองไทย ลูกไม่เคยไปไหนเลยนอกจากไปโรงเรียนเพื่อเตรียมการสอน
โอ้แต่เก่งมากเลยนะคะคือคนไทยจริงๆอ่ะเราไม่แพ้ใครเนอะพี่เล็กค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
เราเก่งเด็กเราก็เก่งเพียงแต่มีความกลัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลัวที่จะพูดแต่
ค่ะ
ได้น้องมาเป็นไอดอลมาเป็น inspire ทำให้เขากล้าที่จะพูดไม่กลัวคนฝรั่งไม่กลัวภาษาอังกฤษ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้เจ๋งอะค่ะดีมากเลย
ค่ะค่ะค่ะเป็น inspiration ให้เด็กๆได้แบบอย่างเต็มภาคภูมิแล้วเด็กเด็กเด็กก็มีความสุขเรียนภาษาอังกฤษแบบใหม่แบบมีความสุขเรียนแบบสนุกค่ะ
อย่างสนุกอื ม โอ้ดีจัง
ค่ะค่ะ
โอ้ดีจังเลยดีจังโอ้โหสาธุค่ะพี่เล็กค่ะแล้วพี่เล็กนะคะก็จะได้รางวัลเยอะมากจนไม่สามารถที่จะเอามาโชว์หรือว่า
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ อืม <chuckles>
อ่านได้หมดเลยนะคะในวันนี้เป็นกำลังใจพี่เล็กพี่เล็กไม่ใช่แค่ผู้หญิงเก่งอย่างเดียว
อืมค่ะ ค่ะ อือฮึ
แต่ยังเป็นผู้หญิงที่มีหัวใจดีจิตใจดีพี่เล็กค่ะพี่เล็กนี่เป็นไอดอลเลยนะคะจริงๆนะคะเป็นไอดอลและเป็นหนึ่งในความภูมิใจของพวกเราชาววปอ 64นะคะพี่เล็ก
อืมค่ะ อืมค่ะๆ อืม ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่เล็กเป็นนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จนะคะ เรียกได้เลยว่าเป็น
ค่ะ
Women Entrepreneur ที่เก่งมากนะคะและพอดีนะคะพี่เล็กค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บ้านเราประเทศไทยเนี่ยนะคะ
อือฮึ
เป็นประเทศที่มีสัดส่วนผู้ประกอบการผู้หญิงมากกว่าครึ่ง
อืม อือฮึ
ซึ่งมีไม่ถึง 10 ประเทศในโลกนี้ที่เป็นอย่างนั้น
อืมค่ะ
แล้วประเทศไทยก็เป็นหนึ่งใน
อืม
อยากจะพูดว่า top 5 หรืออะไรอย่างนี้แต่ไม่กล้าเคลมด้วยกลัวตัวเลขของเราไม่อัปเดตนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่เรียกว่า
ค่ะ
1 ใน 10 ละกันนะคะ
อืมค่ะ
ที่เรามี Women Entrepreneur หรือผู้ประกอบการผู้หญิงอะค่ะ มากกว่าครึ่ง
อือฮึค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็ไปถึงอดีตเนาะ คือบ้านเราสังคมเราทำนามือก็
อืม
เรียกว่าทอกี
แกว่ง อามือค่ะ
ขาก็แกว่งเอาขาใช่ไหมคะทอผ้ามือก็แกว่งลูก
อาค่ะ อาค่ะ
นะคะ เปิดร้านก็ช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวมาแต่
อืม ค่ะค่ะ
ทำยังไงดีคะพี่เล็กคะที่
อือฮึ
เราจะมีผู้ประกอบการผู้หญิงระดับแนวหน้า
อือฮึ
ระดับประเทศระดับโลกได้อย่างที่พี่เล็กเป็นอยู่
อือฮึ ค่ะ
อยากจะขอให้พี่เล็กเนี่ยค่ะ ช่วยแชร์เคล็ดลับอันนี้ บอกให้ผู้ชมทางบ้านที่ตอนนี้กำลังนั่งดูอยู่นะคะ
อือฮึ ค่ะ
ที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยค่ะ ผู้ประกอบการผู้หญิงนะคะ มีพลังมีกำลังใจที่หลายๆคนพี่เล็กคะ
ค่ะ
ตอนนี้อาจจะกำลังจะบอกว่าฉันกำลังยืนอยู่ในจุดวิกฤต
ค่ะ
ฉันไม่รู้จะไปทางไหน จะเป็นเคขึ้นหรือเคลงนะคะกำลังอยากจะได้เคล็ดลับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยากจะได้กำลังใจจากพี่เล็ก
ค่ะ ค่ะ
พี่เล็กช่วยเปิดเผยเคล็ดลับนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ให้พวกเราผู้ประกอบการหญิงค่ะ
ค่ะ ค่ะสิ่งที่ต้องมีเลยก็คือ passion ค่ะเราต้อง ค้นหาตัวเราเองให้ได้ว่าเราชอบสิ่งไหนเราอยากทำอะไร พอเรามี passion เนี่ยเราก็จะ ทำสิ่งนั้นเต็มที่โดยไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคค่ะส่วนดิฉันเนี่ย passion ที่มีก็คืออยากให้ได้เห็นรอยยิ้มของทุกคนและก็ทำความฝันของทุกคนให้เป็นจริงค่ะอันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้พลังหญิงทุกท่านนะคะ ค่ะ
พี่เล็กขานอกจากที่ ผู้ประกอบการหรือ Women Entrepreneur ของเราเนี่ยนะคะ จะต้องเป็นผู้ให้คือ Giver แล้วเนี่ยนะคะ มีเคล็ดลับอะไรอย่างอื่นในเชิงของการบริหารจัดการไหมคะพี่เล็กที่อยากจะแชร์กับทุกท่าน
ค่ะด้วยความที่เติบโตมาในครอบครัวที่เป็นข้าราชการเกิดมาไม่เคยขายของเลยแม้สักชิ้นเดียวนะคะแล้วก็ตัดสินใจมาเปิดธุรกิจของตัวเองเนี่ย เราก็ติดนิสัยที่บริหารงานแบบมืออาชีพเพราะว่าเราอยู่แต่บริษัท International มาตลอดเพราะฉะนั้นเวลาเรามาขายเหล็กเนี่ย คนรุ่นเก่าๆเขาจะกักตุนราคาเพื่อให้ราคาเหล็กอะสูงขึ้นไป แต่สำหรับบริษัท ดีไลท์ พลัส ที่เราบริหารเนี่ยเราไม่เคยกักตุนสินค้าเราขายสินค้าตลอดโดยการ make margin เข้าไป ทำให้เราแตกต่างจากผู้ประกอบการคนอื่นค่ะ เพราะฉะนั้นพอมี Delight Plus เข้ามาเหล็กไม่เคยขาดตลาดเลย แล้วก็อีกประการหนึ่งถึงราคาเหล็กจะขึ้นไปเท่าไหร่
อืม
เราก็กล้าซื้อกล้าเสี่ยง เราถือว่า high risk high return เพราะฉะนั้นอย่างปีที่แล้วเนี่ยตั้งแต่เดือน 1 ถึงเดือน 6 เนี่ยมีบริษัท Delight Plus บริษัทเดียวที่มีเหล็กขาย เพราะว่าราคาเหล็กสูงมาก คู่แข่งเจ้าอื่นไม่กล้าซื้อเหล็ก แต่เรากล้าซื้อ แล้วเราก็ขายได้ราคาดีค่ะ อันนี้ก็เป็นหลักการบริหารก็คือเราไม่กักตุนสินค้าบริหารด้วยจริยธรรมค่ะ
โอ้ค่ะเรียกว่ามาพลิกวงการนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
จากที่ปกติ
ค่ะ
วงการจะมีการบริหารจัดการมีการอาจจะมีการเก็งกำไรในเรื่องของวัตถุดิบคือเหล็กนะคะแต่ว่าด้วยการบริหารแบบมืออาชีพแบบสมัยใหม่นะคะทำให้ธุรกิจของ
ค่ะ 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 ค่ะ
Delight Plus เนี่ยนะคะ
ค่ะ
อยู่ได้และอยู่อย่างมั่นคงด้วยนะคะไม่ใช่แค่มาเก็งกำไร
ค่ะค่ะแล้วก็ ค่ะค่ะเพราะเราก็ลูกค้าก็คือครอบครัวของเราเพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ทำให้ลูกค้ารวยเราก็รวยด้วย
ค่ะ พี่เล็กขาอันนี้เป็นข้อสังเกตนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคำพูดพี่เล็กจะพูดออกมาตลอดเวลาเลยว่าเป็นผู้ให้กับ keyword อีกคำหนึ่งที่พี่เล็กจะพูดเสมอก็คือคำว่าครอบครัว
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้เป็นหัวใจเลยนะคะเป็นเสน่ห์นะคะของผู้ประกอบการผู้หญิงหรือนักธุรกิจผู้หญิง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะคะ Women Entrepreneur ยังไงก็มีความเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงอือฮึ
มีหัวใจแม่คือผู้ให้มีครอบครัวและสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นจุดที่ทำให้เราสำเร็จกว่าผู้ชายไหมคะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อืมเป็นไปได้นะคะเพราะว่า
นะ
มีความเป็นแม่ในตัวสูง <chuckles> ค่ะค่ะ
ใช่ใช่ไหมคะ และอย่าลืมนะคะผู้ประกอบการผู้หญิงหรือ Women Entrepreneur ของเรานะคะเราใช้จุดแข็งของเราค่ะใช้เสน่ห์ของเราที่ผู้ชายไม่มีนะคะทำให้พวกเรานะคะ
ค่ะ
จะเป็นผู้ประกอบการผู้หญิงนักธุรกิจผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จและก็ยืนไประดับประเทศยืนไปในระดับโลกด้วยซ้ำใช่ไหมคะพี่แล้วพวกเราได้กำลังใจจากพี่เล็กมากเลยค่ะนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากวันหนึ่งพี่เล็กเป็นมืออาชีพเป็นมือปืนรับจ้างมาตลอดนะคะต้องเรียกอย่างนี้มือปืนรับจ้างมาตลอดเลย
อืม ค่ะค่ะถูกต้อง ค่ะ
นะคะแล้วก็วันดีคืนดีจูงมือกับพี่อาร์ม
อือฮึ
มาเปิด Delight Plus วันนี้จนกระทั่ง
ค่ะ
ขยายธุรกิจจนเป็นหมื่นล้าน
ค่ะ
พี่เล็กค่ะความแตกต่างของการเป็นมืออาชีพ professional
ค่ะ
กับการที่มาเป็นเท่าแก่เรียกว่าเท่าแก่นะคะ
ค่ะค่ะ
มันต่างกันตรงไหนคะ
ค่ะก็เวลาเราเป็นมือปืนผู้บริหารมืออาชีพใช่ไหมคะสิ่งที่เราต้องการต้องทำก็คือกำไรสูงสุดให้บริษัทเพื่อที่เราจะ survival อยู่บริษัทนั้นต่อไปได้แต่พอเรามาเป็นเจ้าของธุรกิจเองเนี่ยเรามีลูกน้องเราต้องดูแลลูกน้องเลี้ยงดูลูกน้องแล้วก็ ทำให้ดีที่สุดให้ลูกน้องเนี่ยเปรียบเสมือนครอบครัวของเรา feeling ในการทำธุรกิจมันก็ ในแต่ละบริบทมันก็เลยแตกต่างกันค่ะ
โอ้คือแปลว่าแบบมือปืนรับจ้างเราก็ทำ
ทำเพื่อ
deliver performance ผลงานของเราก็จบ แต่การเป็นผู้ประกอบการเราแบกชีวิตเขาไว้อยู่ที่เรา
ต้อง ค่ะ ใช่
เรายอมแพ้ไม่ได้พี่เล็กกำลังจะบอกงั้นเรายอมแพ้ไม่ได้
ค่ะค่ะ บางครั้งเหนื่อยมากอุปสรรคเหนื่อยมากแต่พอเห็นลูกน้องตาปริบๆเราต้องสู้ค่ะแล้วก็ลูกน้องเราก็ฝึกลูกน้องเราก็ฝึกลูกน้องเป็นผู้ให้ด้วยเพราะว่าเวลาเราไปทำกิจกรรม CSR ลูกน้องก็ไปด้วยกับเรามันก็เป็นเหมือนตัวอย่างทำสิ่งที่คิดว่าเป็น passion ของตัวเองอีกอันหนึ่งก็คืออยากเห็นทุกคนเป็นผู้ให้ด้วยนอกจากทำความฝันของเขาให้เป็นความจริงแล้วเมื่อความฝันเขาเป็นความจริงแล้วก็ ขยับฐานะขึ้นเป็นผู้ให้ต่อไปได้ด้วยค่ะ
โหยอดเยี่ยมมากเลยค่ะพี่เล็ก
อืม ค่ะ
ทุกท่านนะคะคงจะเห็นด้วยกับดิฉันนะคะว่าฉายาของเธอเนี่ยเหมาะสมแล้วนะคะหญิงเล็กหัวใจแกร่งนะคะ ชีแกร่งจริงๆและดิฉันก็เชื่อว่าวันนี้ผู้ชมทุกท่านนะคะคงจะได้พลังบวกจากเธอนะคะแล้วก็ได้พลังบวกพลังดีๆได้พลังที่จะฟันฝ่าอุปสรรคกับวิกฤตครั้งนี้เราสองคนเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะค่ะเวลาเราก็งวดทุกทีแล้วก็กำลังใกล้จะหมดแล้วนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราสองคนนะคะคุณสุดนภานะคะกับดิฉันเชียนันท์นะคะจะต้องขอลาจากทุกท่านไปในวันนี้นะคะค่ะทุกท่านคะท่านสามารถรับชมรายการคิดเพื่อชาติได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะเวลา 20:30 ถึง 3 ทุ่มและสามารถติดตามชมย้อนหลังได้นะคะทางโซเชียลมีเดียของสถานี TNN2 ค่ะวันนี้เราสองคนต้องขอลาทุกท่านไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ